ตอนนี้น่าจะหาได้ยากแล้ว
ค่ะท่านผู้ชมคะเราก็อยู่กับหนึ่งในผู้ร่วมแข่งขันอีกหนึ่งคนนะคะซึ่งจะมาจากไหนนั้นเดี๋ยวต้องไปให้เขาบอกเรานะคะว่าเขาชื่ออะไรนะคะค่ะขออนุญาตแนะนำตัวเองค่ะ
ชื่อศักดาหนองคายครับ อยู่ที่หนองคาย
น้อง
มาจากหนองคาย
น้องค่ะโอ้ค่ะ
<laughs>
แล้วชื่อในวงการนกนี่
ก็ศักดาหนองคายครับ
ศักดาหนองคายค่ะวันนี้นำนกมาแข่งขันกี่ตัวคะ
7ตัวครับ7นกครับ
7นกนะคะที่หนองคายนี่เป็นฟาร์มหรือว่าอะไร
อ๋อผมทำฟาร์มอยู่ครับ เป็นศักดาหนองคายฟาร์มครับ
อ๋อค่ะ
แฟนซีครับ
แฟนซีด้วย
ครับ
พี่ว่า
แล้ววันนี้ที่มาแข่งขันเนี่ยเขาบอกว่าวันนี้เป็นรายละเอียดของ
ลำดับแรกที่เลยครับพี่ว่า มาหาบัตรกับผมก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปชำระเงิน
นกประเภทไหนที่จะร่วมแข่งขันประเภท
นับดอกครับ
ชื่ออะไรนะ
นับดอกเป็นยังไงคะช่วยเล่านิดหนึ่ง
ครับ นับดอกก็เป็นประเภทร้องเร็วครับ อย่างนี้ครับ อย่างที่เรามีเบิ้ลมีอะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ก็เอานกตัวรักมาเล่น
รักด้วย
ครับ ครับนกตัวรัก
รักยังไงรักมากแค่ไหนยัง
ก็เป็นนกที่
ที่
ไว้ใจได้ครับ
ไว้ใจได้
ครับ
แล้วบอกว่ามา7ตัวนี่คิดว่าจะชนะทั้ง7ตัวไหม
มั่นใจครับ
มั่นใจ
ชนะไม่ชนะอีกเรื่องหนึ่งครับ แต่มั่นใจ
อานี่แหละค่ะแล้วเลี้ยงมากี่ปีแล้วที่ชื่นชอบ
เลี้ยงมาก็10 ปีขึ้นแล้วครับ10 กว่าปีขึ้นแล้วครับ
โอ้โฮค่ะ
ครับ
ทำไมถึงชอบหรือว่ารักที่จะเลี้ยงขนาดนั้นคะ
ตอนแรกก็เลี้ยงเล่นเนี่ยครับ แต่ทีนี้พอมาเริ่มการแข่งขันแล้วมันเริ่มมีอารมณ์ร่วมแล้วมันก็เริ่มมันไปเรื่อยครับ
เซเว่นอยู่แถวนี้ไหมครับเซเว่น
ถ้าใครลองเลี้ยงนะครับ ผมว่าเลิกยาก
เลิกยากด้วย
มีเสน่ห์นะครับ นกหัวจุกมีเสน่ห์
มีเสน่ห์เออค่ะ
ยิ่งแฟนซี ยิ่งการร้องการเล่นการเต้นการอะไรของมันนี่มันจะ
อ๋อเหรอ
ครับ
ค่ะ
ประทับใจครับ ร้องแล้วไอเลี้ยงแล้วติดใจครับ เลิกยาก
ค่ะ โอ้เลิกยากด้วยท่านผู้ชมเดี๋ยวต้องบอกให้พี่เขาฝากแล้วก็แนะนำคนที่อยากจะเลี้ยงเหมือนพี่เขา มาสนับสนุนเลี้ยงด้วยกันยังไง
ก็ถ้าเลี้ยงนกก็ต้องให้เลี้ยงถูกกฎหมายนั่นแหละครับ
เอาหนองแคชนะนกเลยครับ
ถ้าเลี้ยงถูกกฎหมายมันก็จะ
หาชื่อก่อนนะครับ
ไม่มีปัญหา
ค่ะ
ค่ะเรามาพัฒนาไม่ว่าจากการพัฒนานก เชื้อสายนก ให้เลือดมันร้องเล่นบนราว
ค่ะ
ให้มันมีอย่างเบิ้ลเยอะ อย่างที่ว่าให้มันตอบสนองกับการละเล่นของเรา
โอ้
ครับ
อย่างงี้ต้องถามนิดหนึ่งต้องถามนิดหนึ่งนะคะว่ามีเทคนิคยังไงถึงสอนมันได้อะ
เราต้องมีพ่อแม่พันธุ์ก่อน มีพ่อแม่พันธุ์ มีครูเพลง มีอะไรครับ
อา
แล้วก็การลากการแต่งนกครับ มันก็ต้องมีลงรายละเอียดค่อนข้างเยอะครับ
โอเค
เรื่องนี้ก็ต้องลองเล่นก่อน ลองแข่งก่อน แล้วเราค่อยมาปรับ มาคุยกันในข้างสนาม เดี๋ยวเราก็จะเก่งขึ้นไปเรื่อยๆครับ
อ๋อแสดงว่าต้องหลายๆครั้งบ่อยๆ
ครับต้องหลายครั้งครับ
ค่ะ
ต้องโดนมาเยอะครับ
<laughs>
<laughs>
ค่ะอันนี้ฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงคนบ้านเราด้วยเนาะว่าให้มาสนับสนุนการลงแข่งขันเยอะๆ
ครับผม ฝากหน่อยนะครับ ใครที่เลี้ยงนกนะครับ
โอเค
ใครที่เลี้ยงนกก็อยากจะให้เลี้ยงให้ถูกกฎหมาย แล้วก็มาเล่นมาแข่งกันสนุกสนานด้วยกันครับ เป็นพบปะพี่น้องกันครับ
ค่ะ แล้วที่นี่เป็นสนามอะไรช่วยเชิญชวนนิดนึง
อันนี้ของสนามของพี่โอครับเพิ่นจัดมาก็มาครับ เพราะว่าลูกพี่ใหญ่จัดเราก็ต้องมาครับ
ที่ไหนที่ไหนที่นี่อะ
ที่นี่อะไรนะไอ้หนองจอก
มาวินครับพี่มาวินครับ
อ๋อซิตี้พาร์คว่าอยู่
ถ้าใครอยู่แถวอีสานนะครับถ้าชอบหรือรักในนกแฟนซีนะครับ
อ่า
แนะนำนะครับ ผมศักดาหนองคายฟาร์มครับ อยู่ที่จังหวัดหนองคายนะครับ
แวะไปได้ไหม
แวะไปได้เลยนะครับ เบอร์โทร 0892732436 นะครับ ติดต่อพูดคุยกันได้นะครับ นกแข่งนกแฟนซีมีหมดนะครับ
เดี๋ยวพกความมั่นใจมาเท่าไหร่
120 ครับ
120เลยค่ะท่านผู้ชมขอให้โชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ